สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรากำลังอยู่บริเวณ วัดขุนอินทประมูลนะคะ ตำบลอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ วันนี้วัน ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เป็นวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ บรรยากาศ ที่วัดนะคะ คงจะมีการสวดมนต์ข้ามปีหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อมีพิธี ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมี เครื่องดนตรีด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เขาจะมีกิจกรรมอะไรกันนะเนี่ย มาแบบบังเอิญจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ บริเวณ วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะ วันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คุณผู้ชมเราเห็นในอำเภอโพธิ์ทองค่ะ คงจะมีกิจกรรมอะไรกันสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้กำหนดการนะคะ ด้านนู้นเป็นการ ตั้งนะคะ เครื่องดนตรี นี่นะคะในอำเภอโพธิ์ทอง
กินเลย ยุงจะไม่กัดไปกินแล้ว
นี่เนนด้วยรวมเนนด้วยนะ
โอ้โหเราเตรียมไว้
ดอกบัวงาม
คงจะมีการสวดมนต์กันนะคะ
ดำดำที่ไว้แหวกน้ำไม่ยั้งหยุด เอื้อมถึงถึงสุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันลุมต่อยอังแกล้งมันทำร้าย อยากจะดึง
นี่ค่ะเป็นรูปปั้นของ ท่านขุนอินทประมูล ผู้ที่ได้บูรณะ แล้วก็สร้างวัด ให้เป็นวัดณปัจจุบันนี้นะคะ วัดขุนอินทประมูลค่ะ นี่คือรูปปั้นของท่านนะคะ
กระชอกกระชอกกลายเป็น กระรอกเป็นป่าบึก ป่าบึกถึงฟ้าถึงฟ้าพายุป่ากลางบึก มาห้อมหน่อย ลงมา บึงก็ ชอบตาก็มีลุงมาทุ่มเสกเรามันแก่เกินแก่ เลยหมดแรง ไปเด็ด
วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คงจะมีการสวดมนต์ข้ามปีกันแน่เลยนะคะ เพราะว่าเห็นนายอำเภอ ใส่ชุดขาวเมื่อสักครู่นี้มาเป็นประธานอยู่นะคะ ที่วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ ใกล้แสงจะหมดนะคะ เราต้องรีบถ่ายไว้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเดินทางมาได้นะคะ ที่วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง จะมีการ เปิดทุกวันเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เป็นวัดที่เปิดตลอดนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะมา นมัสการกันได้นะคะ เป็น พระพุทธรูปตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วค่ะ พระเจ้าเลอไทยนฤมิตได้สร้างไว้นะคะ สำหรับ พระพุทธรูป อิฐถือปูนนี้นะคะ
ไปปากลูก
นี่เป็นองค์จำลองค่ะ
มา ยืนนี่ลูก